ฮัลโหล test ฮัลโหล test ทุกคนทุกคน เชิญมาทางนี้เลยครับ บรรยากาศแสงสีเสียง ทำไมดูมีเสน่ห์อย่างนี้ ที่ตลาดนัดแลดูคึกคักมากเลย แสงและบรรยากาศอย่างนี้ดูเหมือนงานวัดเลยนะคะ แสงดอกไม้ แสงสีต่างๆ พร้อมทั้งมีเปิดเสียงต่างๆเลยนะคะ แต่ทำไมตั้งอยู่หน้าโลตัส โลตัสนี้คือโลตัสหลักสี่ค่ะ งานนี้ก็คืองาน Amazing Food Fun Fair นะคะ เห็นเขาตั้งเอาไว้ที่หน้าโลตัส มาง่ายเลยทีเดียวค่ะ มีรถไฟฟ้าผ่านด้านหน้าด้วยนะคะ รถไฟฟ้าสีเขียวหรือรถไฟฟ้าสีชมพูก็ลงได้ ที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะคะ เขาบอกว่าเขายกขบวนทัพของอร่อยมาที่นี่เลยค่ะ ช่วงกลางคืนที่เรามาก็คือมาเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ของขายแล้วก็บรรยากาศนี่น่าซื้อเลยค่ะ ดูมีแต่ร้านเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนกลางคืนนี้เราได้มาอุดหนุนข้าวหมกไก่นะคะ ส่วนช่วงกลางวันที่เราเคยได้มานะคะ ประมาณบ่ายสามโมงกว่านะคะ เขามีของเริ่มขายกันแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ เราได้มาอุดหนุนน้ำนมชมพูนะคะ แล้วก็แป้งนานที่นุ่มจิ้มกับนมข้นหวานนะคะ อร่อยเลยทีเดียว รวมทั้งเขามีกิจกรรมให้เด็กๆมาร่วมด้วยนะคะ ก็คือชิงช้าสวรรค์นะคะ และก็มีม้าหมุนนะคะ ม้าหมุนแบบหมุนเร็วๆอ่ะ ที่โดเรมอนโนบิตะเขาให้เด็กๆนั่งอะค่ะ ช่วงเวลาบ่ายสามโมงครึ่งที่เรามานะคะ ของมีตั้งขายแล้วนะคะ หลายร้านเลยทีเดียวค่ะ แต่บางร้านก็ยังไม่มานะคะ แต่พอกลางคืนเนี่ยก็ตั้งได้เต็มทุกร้านเลยค่ะ แต่ว่าร้านก็จะมีน่าจะถึงประมาณถึงห้าทุ่มหกทุ่มอยู่นะคะ แต่ไฟข้างหน้าเขาจะปิดตามที่ห้างปิดเลยนะคะ เวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.แต่หลังจากนั้นก็ยังมีของขายของกินอยู่ค่ะ เพราะเราเคยออกมาแล้วตอนสี่ทุ่มกว่ายังมีของขายอยู่ค่ะ ของกินหลายๆร้านที่เราได้พบนะคะ แต่ละอย่างดูเหมือนว่าเป็นของประจำจังหวัดแล้วก็ของดีของดังต่างๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาลอง สามารถมาลองได้นะคะ มีทั้งกินได้ทั้งที่ที่งานแล้วก็ซื้อกลับไปกินที่บ้านได้เลยนะคะ มีทั้งอาหารคาวอาหารหวานนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือกะละแมนะคะ กะละแมดังจากโคราชค่ะ เราลองซื้อชิมไปแล้วนะคะ กะละแมทุเรียนอร่อยจริงๆ ไม่หวานมากเลย กินแล้ว รสชาติหวานละมุนนะคะ นี่คือร้านข้าวหมกไก่ที่เราซื้อไปนะคะ อร่อยมากเลย แล้วเราก็ซื้อหนังไก่ทอดไปด้วยนะคะ สไตล์เขานี่กรุบกรอบอร่อยดีจริง ขนมเบื้องดูซีไส้ โอ้โห น่ากิน ผัดหมี่ ผัดมาม่าต่างๆ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ น้ำอ้อยคั้นสดๆให้เห็นกันไปเลย ร้านนี้คือร้านที่เราอุดหนุนแป้งนานนะคะ มีความเหนียวนุ่มหอมนะคะ จิ้มกับนมข้นนะคะ รู้สึกอร่อยไปเลยทีเดียวค่ะ แถมเขายังมีมัตตบะไก่โรตีทำในในเวอร์ชั่นต่างๆนะคะ เราอุดหนุนนมชมพูเขาไปด้วยนะคะ พร้อมทั้งชาเขียวเขาค่ะ อร่อยดีสุดยอด นี่ก็คือช่วงกลางวันนะคะ มีหมูทอดมาขายแล้วนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ข้างๆเป็นร้านหอยทอดนะคะ ดูน่ากินมากเลย ดูกรอบ น่ากินดีจังเลยค่ะ เยื้องมาอีกหน่อยก็จะมีร้านซูชินะคะ ช่วงกลางวันก็มีข้าวหน้าปลานะคะ แต่พอช่วงกลางคืนซูชิเต็มร้านเลยค่ะ น่ากินที่สุดเลย เยื้องถัดไปก็จะเป็นหนมไข่เต่านะคะ ป้ายเขาบอกไม่ใส่ผงฟูไม่ใส่สารกันบูดนะคะ ดูที่เขาตั้งเอาไว้ก็น่ากินทีเดียวเชียวค่ะ นี่คือคุณชายเบนซ์นะคะ เชิญชวนเลยค่ะทุกคน มางานนี้นะคะ Amazing Food Fun Fair ค่ะ มีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ มาได้ตั้งแต่ช่วงบ่ายยันกลางคืนเลยทีเดียว มีทั้งของกินของใช้นะคะ กิจกรรมต่างๆ ตกปลาให้นมหมู ให้นมน้องกระต่ายก็ยังมีนะคะ ระบายสีต่างๆ อย่าลืมนะคะ เชิญชวนทุกคนมาค่ะ โลตัสหลักสี่บางเขนค่ะ มาง่าย คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนต่อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ